สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงพี่ภัครักการกินนะคะ วันนี้เนี่ยเรามากินกันที่ Bar B Q Plaza อีกแล้วนะคะ ต้องขอบอกว่าพี่ภัคเนี่ยเป็น Barbecue Plaza lover กันเลยทีเดียวนะคะ คือรักมากนะคะ แล้วก็พี่ภัคเนี่ยทำคลิปกินเกี่ยวกับ Barbecue Plaza ก็หลายครั้งนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตแล้วกันว่าช่วงนี้ Barbecue Plaza มีเมนูอะไรออกใหม่นะคะ แล้วช่วงนี้พี่ภัคอินกับอะไรนะคะ แล้วชอบกินอะไรนะเออ แล้วก็เดี๋ยวเราไปกินพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาปรุงน้ำจิ้มกันก่อนนะคะ น้ำจิ้มเนี่ยพี่ภัคว่าหาตัวแบบหาที่เหมือนเขาก็ยากนะ เออ ไม่ไม่ที่กินนะมีตัวคล้ายตัวอะไรนะคะ แต่ก็ไม่เหมือนนะคะ เราจะใส่น้ำจิ้มหลักของเขาแล้วก็เดี๋ยวใส่พริกนิดหน่อย นิดเดียวนะคะ พริกของเขาก็จะเป็นพริกเขียวเหมือนเดิม แล้วก็ใส่กระเทียมนิดหน่อย พี่ภัคเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยทานเปรี้ยวนะ พี่ภัคก็จะไม่ใส่น้ำมะนาวเพิ่ม แต่ว่าพี่อ้อมเป็นคนชอบทานเปรี้ยวนะคะ ก็เขาก็จะใส่น้ำมะนาวเพิ่มไปเนาะ ชิมสิ อ่า อูมามิ มาแล้วนะคะ อันนี้นะเป็นเซตที่พี่ภัคสั่งนะ เป็นชุดทะเลนะ ก็จะมีแซลมอนสี่ชิ้น
ไปส่งของที่ร้านเอาของลงที่ร้านนวด ว่าแกบอกว่าไม่มีหูเลือด
ลองทำอย่างนี้
ไม่แกแกจะนวด
เอามันหมูใส่ด้วยนะ นี่นะคะ สั่งตับมาเพิ่มนะคะ ตับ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 
ให้คนอื่นบ้างเพราะว่าขี้เกียจฟังคนเยอะเบื่อเราก็ทำแบบนี้ทุกคน
เมื่อไหร่เขาจะทำบุฟเฟ่ต์อีกไม่รู้เนาะ ไม่แต่เราได้กินหลากหลายไง จะกินกุ้งสักพันตัว อ่า อัปเดตอันนี้นะ ตอนนี้เขาไม่มีแบบหมูสามชั้นที่เป็นถาดเล็กๆอย่างนี้แล้วนะคะ ตอนนี้เขาเป็นหมูสามชั้น เป็นเซตหมูสามชั้น แต่ว่าชิ้นใหญ่เบอเร่งเร่งไปเลยนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ ราคาก็อาจแรงขึ้นหน่อยจำไม่ได้ อืม
กุ้งต้มใช่ไหม
ต้มจ้ะ
ผักรักการกินกุ้ง
เออ และนี้นะคะเป็นเมนูบูตะคอน ดี ไอ วาย นะคะเขาก็จะมีท็อปปิ้งมาให้เราเลือกเยอะมาก แต่ว่าบูตะคอนเนี่ย บูตะนะอะกินกับนี่ไข่ไก่แล้วก็ไข่กุ้งเป็นอะไรที่ฟินมากเหมาะมาก
อ้าวเร็วสิ เราต้องเทอันนี้ใส่ไข่กุ้งก่อน ให้มันฝังเข้าไปในหมู มันนัวแล้วเราก็จัดการ
โอ้ย
แยกเป็นชิ้นๆ
แล้วก็ทำอย่างนี้ค่ะ ใส่มาค่ะ โคตรอร่อย มาแล้วไม่ได้กิน เหมือนมาไม่ไม่ถึงบาร์บีคิวพลาซ่าอย่างนั้นเลยนะคะ พี่ภัคแนะนำนะ ลองสั่งนะ บูตะคอน ดี ไอ วาย นะคะ ก็คือ main หลักอ่ะ ขอให้เป็นไข่นะ เอาเอาหมูสับผสมกับไข่นะ แล้วก็บางคนก็ชอบกินกับชีส บางคนก็ชอบกินกับไข่กุ้ง แต่พี่ภัคว่ากินกับไข่กุ้งฟินมาก แต่ว่าครั้งหน้านะคะ แต่ไม่รู้ว่าอาจจะเดือนหน้าหรืออะไรนะ จะลองกินกับไข่แดงเค็ม <laughs> เดี๋ยวลองชิมก่อน อืม สั่งข้าวมาด้วยนะคะ <laughs> น้ำมะนาวพี่อ้อ แต่จริงๆแล้วน้ำมะนาวเนี่ย เทใส่ เทใส่ เนี่ย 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 เป๊ปซี่เนี่ย นิดนึงนะคะ ก็เป็นเป๊ปซี่ผสมมะนาวนะคะ แต่เมื่อกี้แอบ
เป๊ปซี่ลาม
เออ หก หก หกเยอะไปอ่ะเมื่อกี้
เป็นมะนาวเป๊ปซี่
อืม มันก็ได้กลิ่นมะนาว เพราะว่าอันนี้มันเป็นมะนาวสดไง นะ หรือเปล่าอ่ะ กินกับ
มะนาวสด
เบคอน เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
เบคอน
เบคอนลมควัน เออ
เป็นเด็ก
อืม
ผู้
รู้สึกไงบ้างเนื้อหมู
รู้สึกดีจะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ภัคกับพี่อ้อตั้งใจก็คือจะกินมังสวิรัติกันนะคะหนึ่งเดือนคือสามสิบวันนะคะ
คุยกันเรื่องงานอย่างเดียวเลย
ทีนี้เนี่ยก็ตั้งตอนแรกตั้งใจว่าจะกินยาวๆเลยแบบยาวคือสามสิบวันจบเลยทีเดียวนะคะแต่ทีนี้อะ พอเริ่มเข้าสักประมาณวันที่สิบสองอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมีความมึนหัวเล็กน้อยมีความเวียนเวียนมีความแบบ เวียงเวียงไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนสารอาหารไม่เพียงพอก็เลยบอกพี่อ้อว่างั้นเรามาพักครึ่งกันสักสองวันแล้วเดี๋ยวแล้วพอจบสองวันเดี๋ยวค่อยไปต่อนะคะรู้สึกว่าหมูอร่อยมากเลยนะคะ <chuckles> แซลมอน
ก็แค่ตรงนี้แหละ ประจวบแปดสิบสามโรงแรม
อืม
ที่เขาเร่งให้ตรวจอ่ะวันนั้นก็ยอดตรวจวันเดียวยี่สิบหกโรงแรมนะ ตรวจหมดอ่ะ งานเยอะมาก โอ้โหเข้าโรงแรมนี้ออกโรงแรมนี้เข้าโรงแรมนี้เขาถามว่าเป็นไงนะคะ manager ชื่ออะไรบ้างหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ห้องมีกี่ห้องราคาเท่าไหร่มีห้องเที่ยวอะไรบ้างมาพักสัญชาติอะไรบ้างเออ
อืม
เคสในตอนนี้ ไป โอ้โห
สิ่งที่ชอบมากๆเลยนะสำหรับ บาร์บีคิวพลาซ่านะก็คือกุ้งอันเนี้ย ก็คือพี่ภัคก็ชอบกินกุ้งกุ้งแกะแล้วเนี่ยค่ะ น้องเด้งน้องดึงมากถ้ามีบุฟเฟ่นะถึงแม้ว่าช่วงเนี้ย เริ่มรู้แหละว่าพอคนเราอายุเยอะขึ้นนะอ้วนนะ มันจะกิน มันจะกินอาหารได้แบบไม่ได้หลากหลายไม่ได้เยอะมากแต่ว่า ถ้ามีบุฟเฟ่ก็จะมาเพราะว่าจะมากินกุ้งนี่แหละกับแซลมอน
ก็เลย
อืม
คือมึนไปโอ้โห วันนั้น สารวัตรเขาโทรมาถามว่าโอ้โหพี่ ไปพี่เปิดโรงแรมเลยเหรออะไรเงี้ย
เดี๋ยวรอบุ๊กอะพอไข่สุกเนาะเดี๋ยวจะถ่ายให้คุณผู้ชมดู
ก็เราไม่อยากให้เขาดูตำหนิ
ว่าน้องน่ากินมาก
เขาก็สบายใจว่าพี่ทำงานพี่เรา
อ้วนอย่าลงนะ
ทำไมอ่ะ
พี่เล
โอ้โหใจใจมีคนมอง
พอมันเสร็จจากตรงนี้พอเรา
หัวล้าน
ก็สบายใจ
เลียวดิ
เยอะมากเลยทะเลาะกันตีกัน
เป็นฉัน
อะไรนะไม่จบเลยเคสของนายเคสก็เคสหนึ่งไม่จบเลย ไปบอกว่า
นี่นะคะ
อะไร
คือหมูสามชั้น แต่มันร้อนมากเลยแหละกินเข้าไปนี่เป็นพองเลยนะคะเดี๋ยว แต่ว่าเราก็จะไม่ตัดไม่อะไรทั้งสิ้น เราจะม้วนนิดหน่อย
แล้วบอกมีหลักฐานแล้ว
เดี๋ยวม้วนน้องเป็นอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็
มันมีเคสมันมีเคส
จิ้มน้ำจิ้มแบบ ซึบๆเลย
นนางบอกว่านางวางกระเป๋าไว้ตรงนี้
อืม
แล้วหมอนวดก็คือคล่อมเขาอะไร
อืมนี่หมูใหญ่มากอ่ะ
แล้วในนั้นมันไม่มีกล้องวงจรปิดแต่กระเป๋าหายจากที่นั้น ถ้ามองดูมันก็ได้ไงเพราะมันไม่ได้ลงห้องเป็นผ้าม่านมันอาจจะรวมก็ได้
อืมหรือว่าสุกอย่าง
สุกแล้วถ้าไข่แดง
บอกว่ากล้องวงจรปิดในร้านอ่ะมัน capture เอาไว้เยอะเลย
นี่นะคะสุกแล้วเสร็จแล้วนะคะ ให้ดู อ่าเนี่ย
มีกล้องไหมอ่ะที่ร้านนวดใน
มันเนี่ยดูจากคอนใส่ไข่กุ้งมันจะเหมือนไข่หอยเชอรี่เหมือนกันนะ
ในร้าน
เออก็
ห้องนวด
มันเด้งอ่ะ มันนุ่มแล้วมันเด้งกินอร่อยมาก
มีล็อกเกอร์ให้เขาเก็บไหมอ่ะ
แต่ทีเนี้ยมันหกลงไปใน หกลงไปในน้ำจิ้มอ่ะ ทำไงอ่ะ
ถ้าเป็นล็อกเกอร์
ต้องกินกับข้าวหน่อยๆ
อย่างเงี้ยอ้างง่ายไง
หน้าขาวมาก หน้าขาวมากๆนะ วันนี้ใช้กันแดดโทนอัพนะ แล้วก็ใช้ แป้งฝุ่นสีขาวนะเออเขาออกใหม่อ่ะ
ไอ้คนที่ที่เขาแจ้งความว่าไปลักของเขาอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนที่ช่วยลูกตัวเอง
แต่มันขาวเกินไปนะมันขาวแบบ
นางอะเมา ในวันที่ว่าต้นเดือนมีนาที่มีใครรู้อะนางพาลูกไปเจอแฟนใหม่
อื ม
สี่ทุ่มห้าสิลูกเขาอะก็เลยเอารถขึ้นมาเคยมาที่ร้านตรงนี้ไง ตอนลูกเมย์นางเอาลูกมาฝากเขาให้เขาเลี้ยงแล้วนางก็ไปกินเหล้าแต่พอดีแล้วคู่กรณี
น้ำมะนาวพอป่ะ
อืมแล้วทีนี้เขาก็เลยเหมือนว่าไหว้วานกันช่วยซื้อของให้ฉันหน่อยนู่นนี่นั่นอะแล้วก็คือแบบว่า ทางมาตรการให้เขาอะไปซื้อของแล้วก็อยู่กับเอาเงินไปไปซื้อของให้ฉันหน่อยนะแล้วก็ฉันหน่อย ผู้ชายไปสองมาโทรหาร้อยเวรเลย เนี่ยแต่ทีเนี้ยมันอเมริกันเลย
แต่ว่า มีอย่างหนึ่งที่พี่ภัคไม่ชอบกินอ่ะพี่ภัคเป็นคนกินง่ายนะคะแต่พี่ภัคไม่ชอบกินสาหร่ายอันเนี้ย
ธนาคารก็ทำร้ายลูก มาขโมยเงินป้าที่อยู่ในธนาคารรู้แต่
พี่ภัครู้สึกว่าพอเอาใส่ลงไปในน้ำแล้วมันรู้สึกแอบคาวๆนิดนึงในส่วนตัวนะ
ออก
คือแบบ
ประธาน
ความไม่ชอบกินสาหร่ายตัวนี้นะคะ
ก็เข้าพันห้าเนาะแล้วก็บอกว่า
อันนี้คิดถึงไบเบิลเลยนะเพราะว่าไบเบิลชอบกินมากอุด้ง
โอ้โหเป็นคดีใหญ่ เออไม่มีอะไรเลยแล้วเขาก็ผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์มาพร้อมกับมีดแล้วก็ฟันฟัน
แล้วมันทำขาดหมูมาทางนี้
แล้วเห็นบอกว่านู่นนั่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เห็นแล้วว่า
เอาไม่เอาไม่
ก็เนี่ยมอไซค์ของก็ให้คนไปซื้อของให้เขาหน่อยนี่ไงของ
พี่อ้อกินแซลมอนด้วยค่ะ
บัตรแล้วก็เนี่ยทำลิสต์
ไปค่ะ
ครบทุกอย่างเลย เออ ก็คือมันว่างบ้าน
โอ้เปื้อนเลือด
ไม่แต่แต่ถ้าคนที่โดนแจ้งความแล้วแจ้งความกลับอะ
โอ้ เป็นไร
เขาไม่อยากมีเรื่อง
อุ๊ยร้น
ก็เนี่ยแล้วเขาไปอยู่กันสองคนแม่ลูกไง
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องเอาของออก
เออ
ก็เจอเยวันนะแซ
บอส แกบอกบอส มันจะแปลทันไหมล่ะ
อืม อุ๊ย อันนี้เอาไปไม่กิน
นี่ไงโรคจิต เรียกร้องความสนใจ เป็นอะไรหรือเปล่า หรือว่าให้เขาไปแล้วเครียดก็เลยแจ้งไว้ก่อน ไม่ใช้เขาไปซื้อของ มันก็นั่นแหละ เอาแล้วไปให้เขาเลี้ยงได้นะ ไม่ได้ไม่ได้เลย
ตับเอามาต้มดีกว่าไม่ย่าง
ก็นี่นี่บอกว่าจะแจ้งความกลับแต่แจ้งให้ทราบว่ากินแล้วไม่จ่าย เออ นางบอกว่าไง
แล้วแต่
ชวนฉันไปกินทำไมฉันต้องจ่าย
อืม
บอกไหมพี่ ก็ชวนฉันไปกินแล้วทำไมฉันต้องจ่าย แล้วก็หาว่าไปขโมยเงินเขาก็แย้งมาอะไรนะก็เนี่ยตรงนั้นนะฉันให้ให้หลานฉันไปสองคนคนละพันไง เนี่ยก็ก็รวมด้วยถือว่าเป็นขโมยถือว่าขโมยเงินเขา เขาก็มองมองบนกันเลยนะพวกตำรวจเขาก็ตกใจเออก็ฉันให้เขาเองฉันก็เป็นคนพูดนะว่าฝรั่งเขาเป็นคนให้เองไม่รวมด้วยว่าขโมยเงิน มันคน
นี่นะคะก็คืออิ่มแปร่เหมือนแม่ป้อนนะคะ อาจจะเหลือบนเตานิดหน่อยนะคะ คือพี่ภัคกับพี่อ้อก็ไม่ค่อยสันทัดเรื่องปลาหมึกกันจริงๆนะคะ เพราะว่าคอเลสเตอรอลค่อนข้างสูง พี่อ้ออร่อยไหม อร่อยค่ะ ขอบคุณพี่อ้อสำหรับอาหารมื้อนี้นะคะ มื้อนี้นะคะ สนนราคาทั้งสิ้นเราโดนกันไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด บาทค่ะ นี่ได้ส่วนลดสมาชิกด้วยนะคะ เราเป็นสมาชิกนะคะ โอ้โห ถ้าไม่เป็นนี่ก็คงจะ ไม่ใช่แล้วนะคะ นะคะ ส่วนลดไป สองร้อยยี่สิบสี่ บาทนะคะ มื้อนี้เนี่ยอิ่มอร่อยคุ้มถูกใจนะคะ พี่ภัคว่า Bar B Q Plaza เนี่ยเป็นร้าน ถ้าเทียบก็คือร้านหมูกระทะของ ของคนไทยอะนะ อ่า เป็นร้านปิ้งย่างหมูกระทะของคนไทยที่ว่าว่าคุณภาพดีค่ะ แล้วก็อาหารสดสะอาดอร่อยคุณภาพดีพนักงานบริการดี แล้วก็โอ้โหมีสาขามากมาย แล้วถ้าใครชอบเหมือนพี่ภัคเนี่ยเรามาคุยกันเมาท์มอยกันนะในช่องคอมเมนต์ วันนี้นะคะพี่ภัคก็ต้องขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้ คลิปวิดีโอหน้าพี่ภัคจะพากินอะไร จะพาไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าจะมารีวิวอะไรก็อย่าลืมกดติดตามนะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ